BaNANA รีวิวคลิปนี้ครับ พบกับสมาร์ทโฟนสุดเก๋ ดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ ถ่ายรูปนี่คือสวยสุดๆไปเลย และมาในรุ่นนี้นะครับ ยังพัฒนากว่ารุ่นก่อนเยอะเลยกับ Samsung Galaxy Z Flip 4แน่นอนครับว่าในคลิปนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า โอ้โห ภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมากกับ product ใหม่ของ Samsung ครับ กับ Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ ซึ่งได้เปิดตัวออกมาแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โห ในรุ่นนี้ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่พกพาง่าย สวยดูดี เก๋กระทัดรัด แล้วก็น่าจะถูกใจสาวๆ แบบพวกเรา ถูกใจมากเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนสาวใช้กันเยอะมากนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ตัวเองก็คือโดนตกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เนี่ยเปิดมาตบแป้งตบแป้งตบแป้งทุกวัน บางอันก็ตื่นมาตบผิด อ้าวโทรศัพท์นะ เหมือนกันมากกับตลับแป้งนะจ๊ะ และราคาในรุ่นนี้ก็ดีมากๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,900 บาท ถามว่าราคาเนี่ยมันสูงไปไหมจ๊ะหญิง ก็อาจจะมีนิดนึงนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณได้แล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอ่ะจะคุ้มยังไงจะคุ้มจริงไหมไปดูจ้ะ มาดูกันที่สเปคและฟังก์ชันที่น่าสนใจกันก่อนเลยนะครับ มาในรุ่นนี้นะครับเขาใช้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 1 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกับที่ใช้ในรุ่น Z Fold 4 ที่เปิดตัวมาพร้อมกันนั่นแหละครับ และเป็นชิปเซ็ตที่แรงที่สุดใน Android ตอนนี้แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานไหลลื่นมากๆ การเล่นเกม รวดเร็วปูดปาดไม่มีสะดุด หรือจะเป็นการเปิดใช้งานหลายหน้าต่างที่เป็นจุดเด่นในรุ่นนี้ครับก็ไม่มีกระตุกหรือมีค้างอะไรหลุดแต่อย่างใดเลยแรมนะครับเขาให้มา8 GB แต่ความจุเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นนะครับก็อยู่ที่ 128 GB จอด้านในนะครับเขาให้มาเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X มี Adaptive Refresh Rate อยู่ที่ 1 ถึง 120 Hz กันเลยครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ แล้วก็ครอบด้วย Ultra Thin Glass 2.0 ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานครับ ส่วนจอด้านนอกนะครับก็ให้เป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X เหมือนกัน ซึ่งอัตรา refresh rate นะครับเขาจะอยู่ที่ 48 ถึง 120 Hz ขนาดหน้าจอตรงนี้ครับ 1.9 นิ้ว และก็ครอบทับด้วย Ultra Thin Glass 2.0 เหมือนกันครับ และในเรื่องกันน้ำครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหกันน้ำได้อย่างดีมากครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IPX8 ซึ่งสามารถลงน้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตร นาน 30 นาทีเลย แบตเตอรี่ครับให้ใช้งานแบบเหลือๆ ตลอดทั้งวันกับ 3,700 มิลลิแอมและยังมาพร้อมกับ fast charge ครับ 25 วัตต์ชาร์จเร็วปูดปาดมากๆ น้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ 187 กรัมเท่านั้นครับ กล้องหน้าครับให้มา 10 ล้านพิกเซล ถ่ายเซลฟี่สวยมาก ส่วนกล้องหลังครับที่เป็น Ultra Wide ให้มา 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ Wide ที่มีกันสั่นครับ OIS ด้วยให้มาอีก 12 ล้านพิกเซล รับรองว่ารุ่นนี้ถ่ายรูปแบบสวยสุดๆครับ จากสเปคที่ว่ามานะครับ ต้องถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าตัวท็อปของตลาดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ และที่เขาแตกต่างและไม่เหมือนใครก็คือในเรื่องของดีไซน์ของเขาครับ ที่มาเป็นแบบพับได้แบบนี้ครับ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วก็ใหม่สำหรับเรามากนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากใช้สมาร์ทโฟนที่สามารถพับได้แบบนี้เก๋ๆนะ คือคุณสามารถที่จะใส่มันแล้วก็ใส่เคสห้อยคอเหมือนเป็นแบบตลับแป้งอันนึง หรือว่าเครื่องประดับอันนึงได้เลย มันเลยดูไม่ใช่สมาร์ทโฟน แล้วยิ่งได้สเปคที่เทพแบบนี้มาแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห เรื่องการใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ส่วนจะใช้งานดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูการใช้งานกันบ้างนะจ๊ะ ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับเรื่องการใช้งานแล้วเนี่ย โอ้โห มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆสำหรับคนในยุคนี้เลยนะ เพราะว่าด้วยความที่สมาร์ทโฟนของเขาเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนแบบพับได้เก๋ๆแบบนี้ครับ เรื่องการพกพาครับ มันสามารถใส่กระเป๋าคุณผู้หญิงได้แบบไม่มีตุง เราอาจจะใส่ในกระเป๋าเสื้อแบบนี้ เห็นไหมมันก็ดูไม่ตุงเลย ผมหยิบออกมา โอ้โห นี่มันคือโทรศัพท์จริงๆเหรอเนี่ยอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับในเรื่องการเปิดพับใช้งานเนี่ยนะครับ คือมันสามารถที่จะรองรับการเปิดพับแบบนี้ซึ่งมันทนทานมากๆ ไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยจะพังนะครับ แล้วก็เวลาเราพับเนี่ยมันยังสามารถที่จะตั้งใช้งานแบบนี้ได้อีกด้วย และด้วยการที่มันสามารถพับหน้าจอได้แบบนี้นะครับ มันจึงมาพร้อมกับฟังก์ชันที่เราสามารถเล่นได้2หน้าต่างพร้อมกัน ยังไงอะล่ะครับ นี่ผมทำให้ดู เวลาเราจะเล่น2หน้าต่างใช่ไหมอย่างเราเป็นคนชอบส่องโซเชียลมากๆนะครับ และเราเป็นคนชอบดู YouTube มากๆ อันนึงเนี่ยเราก็อาจจะเปิด YouTube ครับ เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะฮะ ถ้าใครที่ชอบเล่นโซเชียลหรือว่าชอบเข้าไปดูเว็บต่างๆนะครับ แบบเวลาจะ search หาข้อมูลเนาะ อันนึงแล้วก็เปิด YouTube ไว้แล้ว อีกอันนึงแล้วก็ลากมา แล้วก็ทำเป็นแบบนี่เข้า Google search หาข้อมูลอะไรก็หาไป หรือเราจะย่อขนาดนะครับ ให้การหาข้อมูลเรามันใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ แบบ YouTube อาจจะเล็กๆหน่อยนะ ดูคลิปนะครับ หรืออาจจะให้ YouTube ใหญ่การหาข้อมูลเล็กก็ได้ คือมันดีมาก การใช้งานนี่ตอบโจทย์มากๆ ใครที่เป็นสายโซเชียลนะ คุณสามารถที่จะส่อง IG อันนึง เล่น Facebook อันนึง เข้า Twitter อันนึงนะฮะ หรือว่าจะเล่น TikTok อันนึง ก็ยังสามารถทำได้เลยครับ ยืดหยุ่นมากๆ สายโซเชียลเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด และอีกอย่างก็คือเรื่องของ cover screen ครับ ด้านหลังนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ตอบกลับข้อความได้แล้ว เวลามีคนไลน์มาหาเรานะครับ หรือว่ามี message อะไรเข้าเนี่ย เราสามารถที่จะตอบกลับทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ทาง cover screen ได้เลย จากเมื่อก่อนที่ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับการใช้งานอื่นๆ เข้าไปได้อีกนะ การแจ้งเตือนอื่นๆ การเข้าไปดูปฏิทินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราสามารถเพิ่มจากตรงนี้ได้เลย อย่างรูปที่ผมถ่ายมาสมมุติว่ารูปนี้มันสวยมากๆเลย ผมรู้สึกว่าเอยอยากให้เป็นรูปภาพของ cover screen จังเลย ผมก็สามารถตั้งเป็น wallpaper ใน cover screen ตรงนี้ได้เลยครับ ถือว่าดีมากๆ สำหรับการเล่นเกมของเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าด้วยความที่เขาใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่เป็นชิปเซ็ตตัวเดียวกับในรุ่น Pro 4 นะครับ เล่นเกมได้แบบไหลลื่นไม่แพ้กันเลยครับ และยิ่งได้หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วแล้วด้วยเนี่ย มันได้การเล่นที่แบบเห็นเต็มตา เห็นมุมมองที่กว้าง มีมิติ ยิ่งตัวบานพับเนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันจะมีปัญหาการเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีปัญหาเลยครับ คือตัวบานพับมันแข็งแรงมากๆครับ เวลาที่เราเล่นเกมอย่างคนที่ใส่อรรถรสแบบจัดเต็ม มีการขยับของมือเยอะแยะใบหน้าออกบูดเบี้ยว ตัวบานพับเนี่ยมันก็ไม่ได้พับเลยครับ มันก็ยังคงอยู่ในสภาพของมันแบบเดิมๆที่เรากางใช้งาน เรื่อง touch ครับก็ touch ได้ดีครับ ไม่มีสะดุดเลย ยิ่ง gyroscope เนี่ยนะครับ ยิ่งไหลลื่นมากๆ และเสียงที่ได้เนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้โหลำโพงซ้ายขวาครับ มีมิติมากๆสำหรับแนวเกม FPS เนี่ยใครที่ชอบเล่นแนวเกมนี้นะครับ เวลาโอ้โห sound มันยิงปุ้งปังปุ้งปังเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงดีมากๆครับในขณะที่เราแบบไม่ต้องใส่หูฟังกันเลย เวลาที่เราเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆเนี่ยนะครับเวลาเครื่องร้อนเนี่ยอุณหภูมิในเครื่องร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเครื่องมันก็จะขึ้นโชว์นะว่าอุณหภูมิในเครื่องตอนนี้เนี่ยมันร้อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่เราเล่นอยู่ตอนนั้นเนี่ย frame rate มันก็อาจจะมีกระตุกบ้างนิดนึง แต่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้ปกติครับ ส่วนเรื่องแบตนะครับถือว่าเขาทำมาได้ดีในรุ่นนี้นะครับประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับตัวแบตเตอรี่เราลองได้เล่นกับเกม PUBG ผมเล่นไปประมาณ 30 นาทีมั้งแบตลดไป 5%เองครับก็ถือว่าในเรื่องนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหามาได้ดีจากรุ่นก่อนเนาะในรุ่นนี้แบตหมดช้าลงครับเล่นเกมได้นานมากขึ้น เล่นแบบปรับกราฟิกสูงๆเนี่ยแบตก็ยังลดแบบน้อยมากๆ ไม่ได้เยอะเลย ส่วนใครครับที่กังวลถึงรอยพับของตัวเครื่องเนี่ยนะครับมันจะเป็นปัญหาต่อการเล่นเกมไหมเล่นๆอยู่แล้วฉันจะโอ้ตัวมันจะ touch ดีไหมมันจะขยับยังไงนะฮะบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยก็แทบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับแต่เรื่องรอยต่อของเครื่องเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะมองเห็นเนาะมุมตรงๆแบบนี้นะครับเล่นเกมมองตรงไปเนี่ยไม่เห็นแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอียงเนี่ยมันเริ่มจะเห็นรอยต่อแล้วมันเป็นสมาร์ทโฟนพับได้เนาะคือคุณจะให้มันไม่มีรอยต่อเลยเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่ๆครับอรรถรสในการเล่นเกมหรือว่าชมโซเชียล entertainment อะไรต่างๆ ดู YouTube ดู Netflix ดูหนังก็ยังคงดีเหมือนเดิมครับไม่ได้เป็นปัญหาต่อการรับชมหรือว่าเล่นเกมแต่อย่างใดเลยครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะครับน่าจะซีเรียสเรื่องการ touch อยู่แล้วนะครับอาจจะเห็นว่าเป็นสมาร์ทโฟนพับได้เนาะมีรอยต่อแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางเครื่องเนี่ยมันจะ touch ติดไหมนะครับอันนี้ต้องบอกว่า มัน touch ได้ค่อนข้างไหลลื่นอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ต้อง touch แบบ ทั่วทั้งหน้าจอเลยเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับที่อาจจะมีแบบ touch แบบสะดุดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยัง touch ได้ดีมากๆนะก็มีนิดๆหน่อยๆแหละก็ถือว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนพับได้เนาะตรงรอยต่อตรงรอยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับสรุปแล้วนะครับถือว่าเจ้า Samsung Galaxy Z Flip 4 ตัวเนี้ยเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่เล่นเกมได้ดีมากๆเลยครับแต่เราก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของความร้อนเนาะตัวนี้เนี่ยก็อยากจะให้เล่นไปแบบไม่ต้องชาร์จแบตดีกว่านะครับก็อย่าไปชาร์จแบตแล้วก็เล่นไปตัวนี้เนี่ยอาจจะเครื่องอาจจะร้อนจนเกินไปเนาะ และในเรื่องการถ่ายรูปนะครับต้องบอกเลยว่า Z Flip 4 นี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับถ่ายรูปได้แบบสวยแล้วตอบโจทย์สาวๆ มากๆครับยิ่งในเรื่องของ skin tone นะครับหรือความคมชัดความสดใสของภาพนะครับความ bling นะครับมีความ real มากขึ้นไม่ได้ดูเกินจริงจนเกินไปนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้แบบดูดีมากๆเลยรูปที่ออกมานะครับดูจากรูปนะครับที่เราไปถ่ายคอนเทนต์มาเนี่ยกับสาวๆในทีมแล้วเนี่ยโอ้โหรูปมันสวยมากๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะนี่ไปถ่ายแบบช่วงกลางวันมาที่คาเฟ่เนาะอันนี้ก็ภาพก็สวยมากๆนะครับนี่ขนาดแบบในที่แบบเป็นช่องๆแล้วก็ไม่ค่อยมีแสงนะยังปรับแสงให้ดีขนาดนี้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะโอ้โห แสงมันแบบดีมากๆนะครับแล้วดูโหท้องฟ้านี่คือแบบโอ้โหยังกระแต่งภาพเป็นฟิลเตอร์เลยนี่คือท้องฟ้าจริงๆนะครับที่ถ่ายได้จาก Samsung Galaxy Z Flip เครื่องนี้นะจ๊ะสวยมากๆนะครับแล้วดู Night Mode นะครับกลางคืนเนี่ยไปถ่ายอีเกียเป็นไงและยิ่งเรื่องการถ่ายเซลฟี่เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่คือจุดเด่นเลยครับผมชอบเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับสามารถถ่ายเซลฟี่ได้แบบ ในมุมแบบวายก็ได้หรือจะเป็นแบบมุมปกติก็ได้สมมติมันไม่โฟกัสหน้าก็แตะโฟกัสที่หน้าแล้วก็ปรับแสงให้เพิ่มขึ้นอีกได้เลยตามที่คุณต้องการเลยครับถือว่าดีมากๆเลยในการถ่ายเซลฟี่เนาะสาวๆน่าจะชอบกันนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาเราปรับแสงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะดีมากแค่ไหน นี่คือภาพที่ไม่ได้ปรับแสงนะจ๊ะและนี่คือภาพที่ปรับแสงจ้ะและจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Flex Camera ครับซึ่งเราสามารถที่จะตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ฮะพับอย่างนี้นี่แล้ววางถ่ายได้เลยเหมาะมากๆครับสำหรับเวลาที่เราไปเที่ยวคนเดียวนะครับหรือว่าไม่มีตากล้องไปด้วยเราก็ตั้งแบบนี้แล้วก็ยื่นมือไปปุ๊บมันก็จะจับการถ่ายรูปให้เราทันทีเลยครับเราก็ act ไป act ไป act ไปจะ act ยังไงก็ act ไปเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะคอนเทนต์คนเดียวก็สามารถทำได้นะจ๊ะและอีกอย่างนะครับมันยังมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่มีอยู่ใน Samsung Galaxy Z4 เหมือนกันก็คือ Dual Preview ครับคือสมมุติเราจะถ่ายรูปนางแบบคนหนึ่งแล้วกันนางแบบเนี่ยเขาสามารถที่จะเห็นมุมของตัวเองได้จาก cover screen ตรงนี้เลยครับซึ่งไม่ยากเลยเข้าไปที่กล้องครับ และใช้กล้องหลัง หลังจากนั้นกดเข้าไปที่มุมขวาบนที่เป็น Duo Preview ครับ นี่ จากนั้นครับคุณก็จะเห็นภาพของคุณที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย คุณเห็นผมไหมฮะ นี่ผมเห็นตัวเองนะ ทุกรูปออกมาดีอย่างแน่นอนครับ และยังไม่พอเท่านั้นครับ ในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยในการ cover screen และเห็น Duo Preview แบบนี้เนี่ยมันทำได้ก็จริงครับ แต่มันก็เห็นเป็นแบบเท่าที่ 1.9 นิ้วอะเนาะที่ให้มาขนาดหน้าจอเนาะ แต่ถ้าคุณอยากจะเห็นเต็มตัวนะครับ ในรุ่นนี้สามารถทำได้แล้วโดยการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ cover screen ตรงนี้ 2 ทีครับ นี่ แล้วมันจะเป็นมุมกล้องแบบภาพมุมกว้างอย่างนี้ครับ ให้เราสามารถเห็นตัวเองได้มากขึ้น นี่ มันอาจจะเล็กหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นการพัฒนามาที่ดีมากๆ เพราะว่าเราจะเห็นภาพตัวเองแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ ให้เห็นมุมมองภาพที่คนถ่ายเนี่ยเขาเห็นเราจริง ๆสำหรับการถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 60 frame rate กันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังมีกันสั่นมาให้ด้วยเป็นกันสั่น OIS นะครับ เป็นแบบ Super Steady แต่ถ้าใครที่อยากจะเปิดใช้กันสั่นในการถ่ายวิดีโออย่าง Super Steady เนี่ยนะครับ ภาพเนี่ยมันก็จะ crop ให้เราลงมาเล็กอีกนะครับ ถ้าถามว่าเอาไปถ่าย TikTok เอาไปถ่าย Vlog เนี่ยอะไรพวกนี้ได้ไหม ได้เลยครับ ถ่ายได้สบายเลย แต่ถ้าเราเปิดกันสั่นแบบ Super Steady ได้ด้วยนะครับ มันก็จะถ่ายได้แค่ Full HD 60 frame rate เท่านั้นครับ และในรุ่นนี้นะครับเขาก็ยังมีฟีเจอร์ Director View อยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราเข้าไปได้ที่ More นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Director View เลย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เลยครับ ซึ่งใน Samsung Galaxy Z Flip 4 รุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีมุมภาพให้ 2 มุมครับ อย่าง Fold 4 เนี่ยก็จะมี 3 มุมเนาะ อย่าง Flip เนี่ยเขาก็ให้มา 2 มุมนะครับ เป็นการถ่ายวิดีโอที่เห็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง โอ้โห ดีมากๆ ถือว่าบันทึกภาพไปในตัว เวลาที่เรากด record ถ่ายไปแล้วเราก็ถ่ายถ่ายถ่าย พอเรากดหยุดปุ๊บเนี่ยไฟล์ภาพที่เราได้เนี่ยเราจะได้เป็น 2 อย่างนะครับ ก็คือกล้องหน้าและก็กล้องหลังครับ เผื่อเอาไว้ใช้ตัดทำคอนเทนต์ได้เนาะ อันนี้เนี่ยสายบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์เนี่ยน่าจะชอบน่าดู ยิ่งเป็นคนที่แบบยูทูบเบอร์สายแบบ makeup artist พวกนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆครับ คุณจะสามารถถ่ายไปด้วย แล้วก็เห็นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยแหละครับ และผมต้องบอกว่ามี trick เล็กๆนะครับมาฝากสำหรับชาวยูทูบเบอร์ชาวบล็อกเกอร์กันด้วยนะครับ เวลาที่เราชอบออกไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกเนาะเราก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยที่มันสามารถถ่ายได้นะครับก็คือการถ่ายแบบกล้อง Handycam ครับเราสามารถที่จะถือถนัดมากๆครับเวลาที่เราออกไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอกนะครับแบบ outdoor เนี่ยก็พับกล้องเป็นอย่างนี้นี่แล้วเราก็กดเข้าไปที่กล้องแล้วก็สามารถถ่ายได้เลยแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นกล้อง Handycam แบบนี้ฮะนี่มันจะเห็นเลยเนาะก็ถือว่าดีมากๆนะครับในรุ่น Flip เนาะตอบโจทย์ครับสาวๆมันไม่หนักไม่เมื่อยด้วยนะครับเป็นอีกมุมกล้องหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นมุมกล้องที่ใครๆหลายคนเนี่ยน่าจะคิดถึงนะครับกล้อง Handycam เนาะผมว่าถ้าใครได้ลองใช้งานเนี่ยคุณจะต้องชอบแน่นอนโดยเฉพาะสาวๆแบบพวกเรา ชอบอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการรีวิว Samsung Galaxy Z Flip 4 นะครับ สมาร์ทโฟนที่ต้องเรียกได้ว่าตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่จริง ๆ และก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็มีทุกอย่างให้เราแบบครบครันมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับ ที่สีสันสวยงามมากๆ มีให้เลือกหลายสี trendy สุดๆ ถูกใจสาวๆ มากๆครับ น่ารักเป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ ดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใคร และในเรื่องของการใช้งานครับ ทั้งแรงทั้งเร็วโอ้โหชิปเซ็ตตัวแรงที่สุดใน Android ในตอนนี้ ถือว่าโอ้โหมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนที่กระจอกอย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าใครที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่ทั้งน่ารัก ใช้งานก็ดี ถ่ายรูปก็สวยนะฮะ Samsung Galaxy Z Flip ตัวนี้ครับ ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดในตลาดตอนนี้แล้ว ใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่หน้าร้านนะครับ BaNANA ทุกสาขาเลย หรือจองออนไลน์ก็ได้ที่ bnn.in.th หรือว่าในแอปพลิเคชัน BaNANA นะครับ และคลิปนี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับ รอชมคลิปหน้านะครับว่าจะเอาอะไรมารีวิวนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ BaNANA อยากให้เรารีวิวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ request กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนครับ คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับนี่